อุ้มผางเป็นอำเภอทิศใต้ของจังหวัดตากที่มีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติหลากหลาย เช่น น้ำตกทีลอซู น้ำตกทีลอจอ น้ำตกทีลอเล น้ำตกปิตุโกร น้ำตกเซปะละ ถ้ำตะโคบิ ดอยหัวโหมด และยังมีเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าถึง2แห่งคือ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันออก สิ่งนี้ตอกย้ำถึงความสำคัญในฐานะเป็นแหล่งธรรมชาติ ป่าไม้ สัตว์ป่าอันอุดมสมบูรณ์
ตำนานผ่านมา ขอเชิญชวนเที่ยวชมสักคราธรรมชาติ
ในอดีต อุ้มผางเป็นดินแดนที่มีประชากรส่วนใหญ่เป็นชนเผ่าปกากยอ ต่อมาคนไทยภาคเหนือแถบจังหวัดลำพูน ลำปาง แพร่ ได้เข้ามาอาศัยมากขึ้น พี่น้องปกากยอจึงถอยร่นไปอยู่ในป่า ส่วนเรื่องประเพณีวัฒนธรรมก็ยังเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะไม่เหมือนที่อื่นใด เช่น ประเพณีไหว้เจดีย์หรือมาบุโคะซึ่งเป็นประเพณีของพี่น้องกะเหรี่ยงฤาษีบ้านมอทะ ตำบลแม่จาน หรือการนับถือฤาษีของพี่น้องกะเหรี่ยงฤาษีบ้านเลตองคุ และประเพณีกินข้าวใหม่ที่จัดขึ้นหลังฤดูเก็บเกี่ยวของทุกปี สิ่งเหล่านี้ถือเป็นเสน่ห์ให้นักท่องเที่ยวและสังคมภายนอกสนใจ อำเภอห่างไกลในหุบเขานี้ไม่น้อย
น้อยกว่าที่ลอสู หากใครได้ไปเที่ยวดู จะรู้ว่างามตระการ
อำเภออุ้มผางแบ่งการปกครองออกเป็น 6 ตำบล 36 หมู่บ้าน ซึ่งแต่ละตำบลมีจุดเด่นและเอกลักษณ์เฉพาะของตนเอง วันนี้เรามาทำความรู้จักกับหมู่บ้านหนองหลวง ตำบลหนองหลวงกันค่ะ หมู่บ้านหนองหลวง เดิมมีชื่อภาษาปกากยอว่า โนพาโด แปลว่าหนองหลวงใหญ่ ชาวปกากยออาศัยอยู่เป็นชุมชนเล็กๆ ลักษณะพื้นที่เป็นป่าดงดิบ มีความชื้นเหมาะแก่การเพาะปลูก ทำไร่ ทำนา หาอยู่หากินตามวิถี มีความสงบ ไม่วุ่นวาย ต่อมามีประชาชนอพยพมาจากภาคเหนือหลายจังหวัด เข้ามาอยู่ใหม่มากขึ้น ชาวปกากยอบางส่วนจึงย้ายไปอยู่ที่อื่น ชาวไทยภาคเหนือที่มาอยู่ใหม่ จึงรวมกลุ่มจัดตั้งเป็นหมู่บ้าน ต่อมาทางการสำรวจเพื่อจัดตั้งหมู่บ้าน และได้เปลี่ยนชื่อจากภาษาถิ่นคือโนพาโด เป็นหมู่บ้านหนองหลวง เพื่อสะดวกแก่การเรียกทางราชการ และย้ายชุมชนออกจากหนองน้ำใหญ่ มาอยู่ที่แห่งนี้ในปัจจุบันค่ะ และได้หลอมรวมวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมของชาวปกากยอ เข้ากับประเพณีวัฒนธรรมคนไทยภาคเหนืออย่างแนบเนียน และอาศัยในสังคมอย่างปกติสุขมาจนถึงปัจจุบัน
รักษาศีลห้ามุ่งปรารถนาปวงประชาสันติสุข ดังต้นไม้ที่ตั้งใจ
ที่น่าสนใจในห้วงเวลา 3 ปีที่ผ่านมา ชุมชนบ้านหนองหลวงแห่งนี้ไม่มีการถูกปล้นจี้ทรัพย์สิน หรือเหตุทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นในชุมชนเลย เพราะชุมชนอยู่ด้วยความสามัคคี พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน มีการแบ่งปัน มีเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน จึงส่งผลให้อาชญากรรมในชุมชนลดลง
อทินนาทานาเวรมณี
สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ก็เพราะมีแหล่งรวมจิตใจที่สำคัญยิ่งของชาวชุมชนหนองหลวงแห่งนี้ นั่นก็คือวัดหนองหลวง วัดที่ได้รับการคัดเลือกให้อยู่ในโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หรือโครงการหมู่บ้านศีลห้านั่นเองค่ะ
ตามที่ทางคณะสงฆ์จังหวัดร่วมกับสำนักงานพุทธและกับสำนักงานวัฒนธรรมได้พิจารณาเห็นว่าวัดหนองหลวงนั้นเป็นวัดเชิงลักษณะมีความพร้อมเพราะประชาชนก็เป็นชุมชนวัฒนธรรมต้นแบบของในหมู่บ้านตลอดทั้งเป็น ศูนย์อบต.หรือหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลศูนย์พุทธศาสนาวันอาทิตย์ตลอดทางศูนย์พุทธมามกะรวมไปถึงกิจกรรมที่ทางวัดดำเนินการกับชุมชนจึงได้ดำเนินการมาตั้งแต่ 2559 ถึงปัจจุบันก็หลายปีพอสมควรแล้วก็ได้สร้างความพร้อมและความสามัคคีของชุมชนเป็นจำนวนมากที่ดำเนินการอยู่ปัจจุบันนี้รวมไปถึงในความพร้อมของทั้งหมู่บ้านแล้วก็ของทางวัดเพราะว่าบ้านหนองหลวงนั้นถึงแม้จะเป็นวัดที่แคบแล้วก็เป็นวัดที่อยู่ในชนบทแต่ประชาชนร่วมความสามัคคีเป็นอย่างดีในเมื่อในส่วนราชการเขามองเห็นว่าชุมชนบ้านหนองหลวงนั้นรวมไปถึงทางวัดหนองหลวงมีความพร้อมที่จะดำเนินการจัดกิจกรรมหมู่บ้านศีลห้าจึงมีนโยบายให้ทางวัดได้พัฒนาร่วมกับทางประชาชนในพื้นที่เพื่อที่จะดำเนินการร่วมแรงร่วมใจตลอดทางเป็นแบบอย่างของในชุมชนอื่นๆที่จะนำมา ปรับปรุงและการพัฒนาในชุมชนต่อไป
นอกจากนั้น พระครูอาทรกิจวิธาน เจ้าอาวาสวัดหนองหลวง ยังนำชาวบ้านประชาชนดำเนินกิจกรรมรักษาศีลห้าอย่างต่อเนื่อง และยังมีกิจกรรมเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม กิจกรรมหมู่บ้าน ดำเนินการเครือข่ายจิตอาสาคัดแยกขยะเพื่อชุมชนสะอาด ปราศจากโรคภัย และการส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนาในวันสำคัญต่างๆมีการส่งเสริมวิปัสสนากรรมฐานนั่งสมาธิ ส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรม และอัตลักษณ์ของหมู่บ้าน ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณี
สำหรับงานบุญงานประเพณีของบ้านหนองหลวงตั้งแต่ที่อาตมาภาพมาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวาดนี้ก็ได้ฟื้นฟูประเพณีดั้งเดิมของชาวบ้านอันนั้นก็คือประเพณีสงกรานต์แบบไทยๆอยู่ในช่วงของเดือนเมษาของทุกปีประเพณีที่ชุมชนเขาเดินบนการสมัยก่อนนั้นแบบประเพณีของพื้นที่ชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงหรือเผ่าปะปะกายยอนั่นก็คือประเพณีลำรอบเจดีย์แต่ว่าหลังจากนั้นมาประเพณีนั้นก็หายไปแต่อาตมาก็เลยมาฟื้นฟูใหม่มาเปลี่ยนเป็นก่อเจดีย์ทรายประจำปีเพื่อที่จะให้ชุมชนแต่ละครอบครัวนั้นเข้ามาร่วมเป็นการสร้างความสามัคคีและสร้างความเข้าใจระหว่างครอบครัวแต่ละชุมชนอันนั้นก็คือประเพณีก่อเจดีย์ทรายแข่งฝีมือของครอบครัวในชุมชนจะจัดทุกปีคือวันที่ 13 ของเมษาทุกปีเมื่อประเพณีก่อเจดีย์ทรายได้เริ่มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ทำให้ชุมชนนั้นมีความรักความสามัคคีเกิดขึ้นตลอดทั้งเป็นการสร้างความเข้าใจระหว่างครอบครัวเพราะว่าเราจะหาโอกาสครอบครัวจะมาพร้อมกันคิดและก็พร้อมกันสร้างสรรค์โดยศิลปะของวัฒนธรรมนั่นก็คือก่อเจดีย์ทรายประกวดแข่งนอกจากนั้นก็มีส่งน้ำพระสงฆ์ในวันที่ 15 ทุกปี
นอกจากนั้นยังมีการฟื้นฟูประเพณีดั้งเดิมของชนพื้นถิ่นอย่างการขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้าน กวนข้าวยาฮูหรือข้าวทิพย์
ย้อนไปประมาณสัก30 กว่าปีไปประชาชนจะไปขอพรจากผู้ใหญ่ตามบ้านประเพณีดั้งเดิมของชุมชนก็คือไปตามบ้านแต่จากนั้นมาเห็นว่าไปตามบ้านนั้นมันค่อนข้างที่จะยากเพราะว่าประชาชนเดินทางไกลเราจึงนัดรวมกันว่าเรามารวมกันวันที่ 16 ของทุกปีนัดผู้สูงอายุทั้งตำบลมารวมกันแล้วก็ลูกหลานก็มาพร้อมกันมาจัดเป็นการ รดน้ำขอพรผู้สูงอายุเป็นประเพณีสืบทอดมาแล้วก็ประเพณีพื้นที่สาวเขาที่อยู่ในพื้นที่หนองหลวงนั่นก็คือประเพณีกวนข้าวยาฮูหรือที่เราเรียกว่าข้าวทิพย์อันนี้ก็คือประเพณีสืบทอดของชาวพื้นที่สูงหรือชาวพื้นที่กะเหรี่ยงที่อยู่ในพื้นที่
ภายในวัดแห่งนี้มีสิ่งก่อสร้าง ซึ่งถือเป็นศิลปะร่วมสมัย เป็นเอกลักษณ์อันโดดเด่น อีกทั้งพี่น้องประชาชนในพื้นที่ยังมีส่วนร่วมในการก่อสร้างขึ้นมาอีกด้วยค่ะ
จุดเด่นของวัดหนองหลวงก็มีอยู่ว่าก็คืออุโบสถไม้สักทองเป็นที่เลื่องลือของผู้ที่ชอบท่องเที่ยวหลังจากที่ออกจากน้ำตกเทโลซูมาจะแวะมากราบไหว้พระพุทธรูปในอุโบสถแล้วก็มาเยี่ยมชมอุโบสถซึ่งอุโบสถหลังนี้เป็นศิลปะร่วมสมัยมีลักษณะสองชั้นด้วยกันนั่นก็คือฐานล่างเป็นปูนจากนั้นขึ้นมาจากตัวอาคารโบสถ์จนถึงข้างบนเป็นไม้ลักษณะที่ทองทำลักษณะนี้ก็เพื่อว่ามองเห็นว่า การสมัยใหม่นั้นทุกวัดมีอยู่ทั่วไปแต่ว่าประชาชนไม่มีส่วนร่วมแต่ว่าเรามาทำประยุกต์หมายความว่าเราเอาของใหม่มารองรับเพื่อที่จะให้แข็งแรงแต่ว่าสมัยเก่านั่นคือประชาชนในพื้นที่มีส่วนร่วมเราก็วัสดุก่อสร้างทั้งหมดประชาชนเป็นผู้ดำเนินการช่วยกันบริจาควัสดุจึงทำมาเสร็จโดยที่งบประมาณในการก่อสร้างเพียงแค่ล้านกว่าบาทแต่คุณค่านั้นมากกว่าเพราะได้ทั้งชุมชนเป็นผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมกันจึงถือว่าจุดเด่นของบ้านหนองหลวงและจุดเด่นของวัดหนองหลวงนั่นก็คืออุโบสถไม้สักทองรวมทางพระพุทธรูปไม้สักทองที่ญาติโยมเขามาเป็นเจ้าภาพถวายอีกหลายองค์ในอุโบสถนี้ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชุมชนมากราบไหว้ขอพรเป็นประจำ ทุกวันถึงแม้สถานการณ์จะวิกฤตแต่ประชาชนก็มาทุกวันไม่ขาด
โบสถ์ไม้สักทองแห่งนี้เป็นที่เลื่องลือในหมู่นักท่องเที่ยว ซึ่งส่วนใหญ่จะมาชมความงดงาม มากราบไหว้ขอพร แต่ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวในหมู่บ้านหนองหลวงอีกหลายแห่ง ที่มีความน่าสนใจ เราไปทำความรู้จักจุดแรกกันก่อนค่ะ นั่นก็คือน้ำด้าน ห่างจากวัดหนองหลวง 2 กิโลเมตร เป็นแหล่งน้ำที่ผุดขึ้นมาจากรู ชาวบ้านแห่งนี้จึงเรียกว่าน้ำด้าน และชาวบ้านยังได้ใช้ประโยชน์ โดยใช้เป็นประปาภูเขา หล่อเลี้ยงชุมชน บ้านหนองหลวง หมู่ที่ 1 บ้านเซอทะ หมู่ที่ 2 อีกด้วย และจุดต่อไปคือกลุ่มโอท็อปของชุมชน ที่แรกคือกลุ่มวิสาหกิจชุมชน สมุนไพร7พลัง ที่การันตีระดับ 4 ดาวของป้ามาลัยกันที่มาค่ะ ที่นี่มีสมุนไพรพื้นบ้านให้เลือกซื้อมากมาย
สวัสดีค่ะ ป้าชื่อมาลัยกันที่มานะคะ เป็นประธานกลุ่มของสมุนไพรเจ็ดพลังค่ะ อยู่บ้านเลขที่ 229 หมู่ 1 ตำบลหนองหลวง อำเภออุ้มผาง วันนี้ก็มีโอกาสดีได้เข้าหมู่บ้านศีลห้าด้วยนะคะ ของเราก็จะเป็นสมุนไพรเจ็ดพลัง เป็นสมุนไพร4ดาวนะคะ ตอนนี้เราก็ครองมา 4-5 สมัยแล้วค่ะ สมุนไพรของป้าก็ดั้งเดิมเลย original นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะมีสมุนไพร7อย่างรวมอยู่ในนี้ พอต่อมาเราก็จะมีผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นมา สามารถชงดื่มได้อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวนี้ก็จะมีเพิ่มขึ้นมา มีขมิ้นชัน มีมะรุมคำฝอย มีแป้งกล้วย ล่าสุดของเราช่วงโควิดของเราก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกหม่อนนะคะ ค่ะ เมื่อก่อนเราจะขายลูกสด พอมีโควิดเข้ามาไม่มีแขกเข้าบ้านมา ไม่มีลูกค้า เราก็จะใช้ทำเป็นน้ำค่ะ เป็นน้ำมันบะรี่เข้มข้น แล้วก็ทำเป็นลูกอมอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าล่าสุดช่วงนี้ช่วงโควิดของเราก็จะมีกระชายขาวนะคะ สามารถเอาไปชงเองได้ เพิ่มมะนาวเพิ่มน้ำผึ้งได้นะคะ แล้วก็มีขิงเม็ดค่ะ แล้วก็มีฟ้าทาลายโจร มีเยอะเลยค่ะที่บ้านเรามีขมิ้นชัน มีอบสมุนไพรอบนะคะ แล้วก็มีบำรุงน้ำนมค่ะ เราก็ไปซื้อสมุนไพรของในหมู่บ้านนะคะ ของเราอย่างเช่นมาทำงานนะคะ มาทำงานเราก็จะมีรายได้ให้ได้รับเลยอย่างเงี้ยค่ะ ให้รายวันแล้วก็หมุนเวียนกันนะคะ วันเด็กนะคะเราก็จะไปเลี้ยงน้ำแล้วก็ผู้สูงอายุอย่างค่ะเราก็จะไปเลี้ยงน้ำแล้วก็งานศพเราก็จะเอาน้ำเราไปเลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีโอกาสมาแวะมาชมได้นะคะ ชิมได้ด้วยค่ะ อยู่ที่บ้านเลขที่ 229 หมู่ 1 ตำบลหนองหลวง อำเภออุ้มผาง จังหวัดตากค่ะ
ต่อมาคือกลุ่มวิสาหกิจแปรรูปเกษตรอุ้มผาง ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีชื่อเสียงโด่งดัง โดยพี่เอ็มออน ดีรัศมีเป็นหัวหน้ากลุ่ม
สวัสดีค่ะ ชื่อเอ็มออนดีรัศมีค่ะ เป็นประธานกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนแปรรูปการเกษตรค่ะ ตำบลหนองหลวง อำเภออุ้มผาง จังหวัดตากค่ะ จุดเริ่มต้นที่มาตั้งกลุ่มแปรรูปการเกษตรนะคะ คือสมาชิกของในกลุ่มเป็นเกษตรกรทำปลูกข้าวโพดค่ะ แล้วก็ประสบปัญหาการขาดทุนนะคะ ก็เลยหาช่องทางไหนที่จะสร้างรายได้ให้สมาชิกในกลุ่ม แล้วก็ช่วยปลดภาระหนี้สินด้วยค่ะ ก็มาเจอพวกสมุนไพรค่ะ แล้วก็เริ่มแรกเลยที่ว่าใช้พื้นที่น้อย แล้วก็สร้างรายได้ได้มากก็คือมารู้จักกับเห็ดเยื่อไผ่นะคะ ก็ไปเรียนเองก่อนค่ะ ไปเรียนแล้วก็มาเริ่มทดลองเพาะเอง แล้วก็มาทำการแปรรูป เริ่มแรกเลยก็จะเป็นเครื่องดื่มค่ะ ตัวนี้จะมีคุณสมบัติช่วยบำรุงร่างกาย แล้วเป็นคอลลาเจนสดด้วยนะคะ แล้วก็เป็นอาหารสำหรับผู้สูงอายุได้ดีค่ะ ซึ่งในตัวเห็ดเยื่อไผ่เนี่ยมีกรดอะมิโน 7 ชนิดที่ร่างกายเราต้องการและไม่สามารถผลิตเองได้นะคะ ตัววุ้นเห็ดเยื่อไผ่นะคะ เข้าแข่งของภาคเหนือค่ะ 17 จังหวัดเข้ารอบ 5 ผลิตภัณฑ์สุดท้ายนะคะ ตอนนี้ของเห็ดนะคะเป็นพัฒนาเป็นขวดเล็ก ๆ เหมือนแบรนด์แล้วค่ะคนเฒ่าคนแก่ที่เขาไม่สามารถออกไปทำไร่ทำสวนได้อะค่ะ มารวมกลุ่มตรงนี้ก็มาร่วมเอาภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้านอะมามิกกับคุณสมบัติของเห็ดเยื่อไผ่ที่เรามีอะค่ะ ผลิตเป็นเครื่องสำอาง แล้วก็มีพวกแชมพูโดยใช้สมุนไพรท้องถิ่นเนี่ยค่ะ โดยการนำความรู้มาถ่ายทอดให้เยาวชนรุ่นหลังอย่างรุ่นพี่อะสืบต่อมาจากแม่เงี้ยค่ะ ความรู้แล้วก็สามารถถ่ายทอดให้รุ่นหลังๆต่อไปได้ คือตรงนี้เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นละสามารถสร้างรายได้แต่ว่าไม่มีคนเอามาใช้อะค่ะ แล้วก็วัสดุหลายๆอย่างในหมู่บ้านเราอะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มมากขึ้นได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปทำตัดไม้ทำลายป่าก็มีรายได้จากการเก็บสมุนไพรมาแปรรูปขายค่ะ ตรงนี้สามารถสร้างรายได้ให้ยั่งยืนได้ โดยการเนี่ยค่ะวัดเราเป็นสถานที่ที่สามารถเป็นจุดจำหน่ายสินค้า แล้วก็ทำให้คนรู้จักอย่างนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอ่ะมันได้ต่อเนื่องคือเขากลับไปแล้วก็ยังสั่งซื้อกลับมาที่เราอีกค่ะ ถ้ามาหนองหลวงนะคะ อยากให้มาสนับสนุนกลุ่มแปรรูปวิสาหกิจการเกษตรนะคะ เป็นกลุ่มของสวค่ะผู้สูงอายุเป็นการสร้างรายได้และสร้างกำลังใจให้ผู้สูงอายุค่ะ เมื่อให้เขามีกิจกรรมมีการรวมกลุ่มกันมีงานทำค่ะ แล้วก็สร้างรายได้แล้วก็สามารถส่งต่อให้ลูกหลานได้ด้วยค่ะ
และสุดท้ายคือ กลุ่มวิสาหกิจบ้านเดลอคี ที่นี่เป็นสินค้าด้านหัตถกรรมคือผ้าทอกะเหรี่ยง
สวัสดีค่ะ ชื่อระวิวรรณสง่าแรงเป็นประธานกลุ่มผ้าทอประชารัฐของชาวบ้านเดลอคี ตำบลหนองหลวง อำเภออุ้มผาง จังหวัดตากค่ะ สมาชิกมีทั้งหมด 15 คนค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มแม่บ้าน แล้วก็มีเยาวชนด้วยค่ะ มาร่วมกัน ก็สำหรับที่ผ่านมานะคะ ทางวัดอะค่ะได้เปิดโอกาสให้ ชาวบ้านนะคะ กลุ่มผ้าทอประชารัฐเนี่ยนะคะไปวางจำหน่ายในงานทอดกฐินอย่างนี้เนี่ยค่ะ เพื่อที่ชาวบ้านเดลอคีจะได้มีรายได้จากตรงนั้นมาค่ะ
หมู่บ้านรักษาศีลห้ามุ่งปรารถนาปวงประชาสันติสุข ดังต้นไม้ที่ตั้งใจ
ที่ผ่านมาวัดหนองหลวงถือเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาหมู่บ้านมาโดยตลอด และพร้อมบูรณาการร่วมกับชุมชน เพื่อกำหนดทิศทางและนโยบายในการพัฒนา สังคม ชุมชน ให้มีศักยภาพที่จะพึ่งพาตนเองได้ ตามแนวทางวิถีของพุทธศาสนา
ด้วยคนประพฤติดีไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์
โครงการหมู่บ้านศีลห้าที่ทางคณะกรรมการได้ลงพื้นที่และจัดกิจกรรมให้กับวัดหนองหลวงนั้นในความรู้สึกของอาตมาซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่มีความรู้สึกว่าในสิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์อย่างมากเนื้ออันดับหนึ่งก็คือในเมื่อกิจกรรมลงพื้นที่ตั้งแต่เราเริ่มแรกมาจนถึงปัจจุบันคือตามนโยบายของทางรัฐบาลว่ามอบหมายให้ชุมชนตามวัดต่างๆมีความพร้อมที่จะดำเนินการหมู่บ้านศีลห้าเราก็ดำเนินการมาถึงปัจจุบันนี้จะเห็นได้ว่าสมัยก่อนนั้นประชาชนค่อนข้างที่จะแบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งกลุ่มเมื่อเรามากิจกรรมหมู่บ้านศีลห้าเกิดขึ้นมามีประเพณีอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในชุมชนเราก็พยายามที่จะดึงญาติโยมเข้ามาในวัดดึงญาติโยมเข้ามาในกลุ่มรวมกันเราจะไม่ให้มีการแบ่งกลุ่มดังนั้นเราก็มารวมเป็นสามัคคีกันเมื่อกิจกรรมดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2558 ถึงปัจจุบันประชาชน 80% เราถือได้ว่ามีความสามัคคีพร้อมกันอันนี้ก็ถือว่าที่มีความสามัคคีพร้อมกันตรงนี้เกิดจากหมู่บ้านศีลห้าถือว่าโครงการในสิ่งเหล่านี้ได้ประโยชน์มากที่สุดที่จะทำให้ประชาชนนั้นมีความสามัคคีและมีความรักชาติมากขึ้นขอเจริญพร
อยากถามเธอสักคำโลกขาดศีลธรรมจะอยู่ได้ไหม ศีลธรรมนั้นคือปัจจัยนำโลกหมุนไป สงบสันติ